สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอล ออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า สิบ ปีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของสมการรูปแบบที่ สี่ คือ คูณไขว้ แลกใจกันนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะอยู่ในเรื่องของแบบที่ สี่จุดสาม และเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือเขาอยู่ทุกชั้น โอ้โหเขาอยู่กันเพียบเลยนะครับ เขานะใครก็คือตัวแปรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาช่วยกัน โอ้หลายคนบอกโอ้พระเจ้า ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลย เหมือนจะดูเยอะแต่จริงๆแล้วเราสามารถรวมร่างกันได้จำได้ใช่ไหมครับ เพราะเราเห็นอะไรครับ ทุกคนช่วยกันนะครับ มาดูข้อที่ สาม กัน เดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้ฟังก็ได้นะครับ สิบเอ็ด เอ ลบ ห้า เอ บวกด้วย สิบแปด ส่วนด้วย สิบเก้า เอ บวก ยี่สิบสี่ ลบ เจ็ด เอ เท่ากับ สามส่วนสี่ นะครับ นี่ไงครับที่ครูบอก จัดการเลยครับ รออะไรล่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ สิบเอ็ด เอ ลบ ห้า เอ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หก เอ บวกด้วยอะไรครับ สิบแปด เห็นไหมครับ มันก็คือไออันเดิมที่เราเคยเรียนนั่นแหละ สิบเก้า เอ ลบ เจ็ด เอ ได้อะไรครับ ได้ สิบสอง เอ บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับ สามส่วนสี่ แค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอะไรที่เราสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย หรือพูดง่ายๆครับ ถ้าเรารวมกันก่อนตรงไหนก็ได้ ถ้าเรารวมกันได้ มันก็จะดูง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ มันเป็นก้อนอยู่จำได้ใช่ไหมครับ มันเป็นก้อนทั้งบนทั้งล่างเลยก็ใส่วงเล็บ ไม่ต้องไปใส่ที่สามกับสี่นะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นก็คือคูณไขว้ แลกใจกันครับ พอเราคูณไขว้ แลกใจกันเสร็จปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร เดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อนนะครับ กลัวจะไม่พอมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นพอคูณไขว้ แลกใจกันปุ๊บ นั่นหมายความว่า สี่ ก็จะไปคูณกับอะไรครับ วงเล็บเปิด หก เอ บวก สิบแปด หรือพูดง่ายๆคืออะไรครับ ไปคูณกับก้อนนี้นั่นเองนะครับ หลายคนบอก เอ้ยครูบอลปกติครูบอลจะเรียกวงเล็บว่าบ้านไม่ใช่เหรอนะครับ ในที่นี้นะครับ ครูขอเรียกเป็นก้อนๆละกันที่เป็นก้อนๆ จะได้จำง่ายๆ จะได้นึกถึงอะไรบางอย่างได้นะครับ <laughs> อ่ะโอเค ในตัวนี้ ตัวต่อไปครับ สาม ไปคูณกับตัวนี้บ้างนะครับ ก็คือ สาม คูณกับ สิบสอง เอ บวก ยี่สิบสี่ คนเก่งตามทันอยู่นะครับ พอได้แบบนี้มาปุ๊บช่วยกัน นั่นหมายความว่าเราจะใช้สมการในรูปแบบที่ สาม นั่นคือทำลายบ้านโจร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ มาช่วยมาคูณเลยนะครับ พอได้แบบนี้มาปุ๊บ สี่ คูณกับ หก เอ ก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ยี่สิบสี่ เอ แล้วก็บวกกับ สิบแปด นะครับ ครูครูเลขในใจแล้วกันนะครับ สี่คูณสิบแปด ได้ เจ็ดสิบสอง นะครับ เท่ากับอะไรครับ ก็นี่ สาม มา มาช่วย a สิบสอง a ก็ได้เป็น สามสิบหก a แล้วก็บวกอะไรครับ สามคูณยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบสอง โอ้ my god นะครับ พอได้เป็นตัวนี้มาปุ๊บ เราจะย้ายตัว a ที่น้อยที่สุดไปก่อน ย้ายไปมีเครื่องหมายตรงข้าม ย้ายไปทั้งครอบครัว ใช้สมการรูปแบบที่ สอง ก็คืออะไรครับ รวมมิตรพิชิตได้นั่นเองนะครับ เดิมทีมันเป็นบวกนะ ย้ายไปกลายเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เกิดอะไรขึ้น หลายคนบอก เฮ้ยครูบอลมันแปลกๆนะ ใช่แล้ว ก็ สามสิบหก a ลบกับอะไรครับ ลบกับ ยี่สิบสี่ a แล้วก็บวกกับใครครับ บวกกับ เจ็ดสิบสอง ทางซ้ายก็เหลือ เจ็ดสิบสอง นะครับ ไม่ต้องเขียนบวกนะ เพราะฉะนั้นครับ สามสิบหก a ลบ ยี่สิบสี่ a ได้อะไรครับ ได้ สิบสอง a ถูกไหมครับ แล้วก็บวก เจ็ดสิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง หลายคนบอก เฮ้ย แปลกๆ อ่ะ ย้ายบวก เจ็ดสิบสอง ไป ย้ายไปกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นลบ โอเค เขียนอย่างนี้ครับ เจ็ดสิบสอง ลบ เจ็ดสิบสอง นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบสอง เอ เดี๋ยวครูจะสลับที่กันนะครับ ครูจะเอา สิบสอง เอ มาไว้ฝั่งนี้นะ และ เจ็ดสิบสอง ลบ เจ็ดสิบสอง ได้ ศูนย์ มาไว้ฝั่งนี้นะครับ นั่นคืออะไรครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ศูนย์ เมื่อกี้ สิบสอง มันคูณ a อยู่ถูกไหมครับ ย้ายไปก็กลายเป็นหาร หลายคนบอก นี่ไงที่ผมบอกว่ามันแหม่งๆ ใช่แล้ว ศูนย์ ส่วน สิบสอง ยังไงก็ได้เลยครับ ได้ ศูนย์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ นั่นหมายความว่าข้อนี้ตอบ ศูนย์ จำได้ไหม ศูนย์ อยู่ในเผ่าจำนวนเต็มเลยครับ คำตอบคือจำนวนเต็ม ศูนย์ นะครับ เป็นไงบ้างครับ นี่คือข้อที่ สาม แล้วมาถึงข้อสุดท้าย ครูบอกขอแบบนี้ได้ไหมครับว่าในข้อสุดท้ายเนี้ย ขอให้ลองทำเองดูนะครับ ขอให้ลองหยุดคลิป และลองเขียนดูสิครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะตรงกับที่เราคิดหรือเปล่านะครับ ช่วยกันนี่ครูลบนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะดูสิครับ ข้อที่สี่ในสมการรูปแบบที่ สี่จุดสาม เราจะทำได้ไหมนะครับ ครูเชื่อว่าใครก็ตามที่มาดูถึงคลิปนี้นะครับ ถ้าดูตั้งแต่คลิปแรก ครูมั่นใจเลยว่าทำได้ครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาดูข้อสุดท้ายกันคือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่โจทย์บอกแบบนี้ครับ เอาละครับ ข้อที่สี่มีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจและต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ลบ แปด วาย บวก ยี่สิบ ส่วนด้วย หก วาย บวก ยี่สิบเอ็ด เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม ตัวที่ครูบอกว่าสนใจครับ ไม่ใช่ตัวแปร แต่ตัวที่ครูสนใจตอนนี้คือไอ้ตัวนี้ฮะ ไอ้ลบที่มันอยู่ตรงกลางนี่แหละปัญหาแหละนะครับ ครูย้ำอย่างนี้ก่อนได้ไหมครับว่าเวลาที่เราพูดถึงลบที่อยู่ในตรงกลางนะครับ ขอให้เราเข้าใจหรือจำไว้เลยก็ได้ครับว่าถ้าลบอยู่ตรงกลาง ให้เอาลบโยนไปด้านบน อีกครั้งนะครับ ถ้าลบอยู่ตรงกลางเศษส่วน ให้นำลบไปไว้ด้านบน แค่นั้นพอครับ จำง่ายๆแค่นี้พอ นั่นหมายความว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นคืออะไรครับ มันก็คือลบหนึ่งส่วนสามแบบนี้นะครับ เพราะถ้าสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยการบวกลบเราจะทำเฉพาะตัวเศษไม่ได้ทำที่ตัวส่วนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครับถ้าลบในโจทย์ไหนก็ตามเขียนตรงกลาง ให้เราเข้าใจไปเลยครับว่ามันคือลบกับตัวเศษ โอเคนะครับ เอาละครับ พอได้แบบนี้นั่นคือตรงนี้เป็นลบหนึ่งและตรงนี้ก็คืออะไรครับลบ แปด วาย บวกด้วย ยี่สิบ ส่วนด้วยนะครับ หก วาย บวก ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมก่อนที่เราจะทำนะครับ มันเป็นเศษส่วนฝั่งละตัวไหม ใช่ สุดท้ายนะครับ มันเป็นเศษส่วนฝั่งละตัว ทางซ้ายมีตัวหนึ่ง นั่นคืออะไรครับ มีบ้านสองชั้นหลังหนึ่ง ทางขวามีบ้านสองชั้นอีกหลังหนึ่งนะครับ เราจึงทำการคูณไขว้แลกใจกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเศษหรือส่วนหรืออะไรก็ตามมันเป็นก้อนอยู่นะครับ ซึ่งครูย้ำแล้วว่ามันคือตัวแปรบวกลบหรือคูณอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราใส่วงเล็บไปด้วย เป็นก้อนต้องใส่วงเล็บนะครับ พอได้แบบนี้มาปุ๊บเราก็คูณไขว้ได้อย่างสบายใจแล้ว เพราะฉะนั้นครับ สาม ไปคูณกับใคร สาม ก็จะไปคูณกับลบ แปด วาย นะครับ บวก ยี่สิบ เท่ากับอะไรเอ่ย ก็คือลบหนึ่งก็เหมือนกันครับ ก็จะไปคูณกับ หก วาย บวก ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิม เป็นวงเล็บอีกแล้ว แล้วมันอยู่วงเล็บหลายๆอันด้วย ครูถือว่ามันเป็นการแก้สมการในรูปแบบที่ สาม หรือที่เราเรียกว่าทำลายบ้านโจร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลุยเลย มาช่วยมาคูณนะครับ สาม คูณลบ แปด วาย ได้ลบ ยี่สิบสี่ วาย สาม คูณ ยี่สิบ ได้ หกสิบ นะครับ ตัวนี้บ้าง ลบหนึ่งกระจายเข้าไปครับ หรือพูดง่ายๆคือมาช่วยลบ โทษครับ ลบหนึ่งมาช่วย หก วาย ก็ได้ลบ หก วาย แล้วก็ลบหนึ่งมาคูณกับ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้อะไรครับ ได้ลบ ยี่สิบเอ็ด อ่า ถ้าแบบนี้ทำไงครับ จำได้ไหม เยี่ยมมากเลยครับ ก็คือเราจะย้ายตัวที่อยู่ที่น้อยที่สุดไปก่อนนะครับ โอ้ย สอนดึกมากแล้วมันเบลออย่างนี้นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ลบ ยี่สิบสี่ วาย ถ้าเทียบลบ ยี่สิบสี่ วาย กับลบ หก วาย ลบ ยี่สิบสี่ วาย มันน้อยกว่า เราจะย้ายตัวน้อยไปหาตัวมาก ย้ายไปทั้งครอบครัวนะครับ ดังนั้นตรงนี้ได้อะไรครับคุณเก่ง ได้ ลบ หก วาย บวก ยี่สิบสี่ วาย บวก ยี่สิบเอ็ด ฝั่งนี้ได้ หกสิบ นะครับ ครูขอเขียนปากกาแดงแล้วกันนะครับ ใครที่มาดูจะได้รู้เรื่องมากขึ้น เพราะว่า ยี่สิบสี่ วาย ย้ายมาจากลบกลายเป็นบวกนะครับ ดังนั้นตรงนี้ได้อะไรครับ ลบหกบวกยี่สิบสี่ คนเก่งครับจำได้ไหม เราใช้คุณสมบัติของจำนวนเต็มกฎการต่อสู้กัน ห้า ข้อ นั่นคืออะไรครับ เครื่องหมายต่างกัน ให้นำตัวเลขมากลบด้วยตัวน้อยติดเครื่องหมายตามตัวมากวงเล็บตัวที่ชนะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรได้ หลับหรือยัง ได้อยู่นะครับ ได้ สิบแปด วาย ครูจะหลับแล้วครับเนี่ย พอดีอัดดึกมากไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นครับพอได้ตัวนี้มาดูต่อนะครับ บวก ยี่สิบเอ็ด แล้วฝั่งนี้เป็น หกสิบ นะครับ ย้ายใครต่อดี ย้าย ยี่สิบเอ็ด ไปจากบวกกลายเป็นลบนะครับ เหมือนบรรทัดจะไม่พอนะ ยังไหวอยู่นะครับ ยังได้อยู่นะ โอเค ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะครับ โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวครูขอเช็คตรงนี้แป๊บนึงนะ แปด ยี่สิบสี่ นะครับ อือฮึ บวก ยี่สิบเอ็ด อ๋อ นี่ไงเจอแล้วที่ผิดนะครับ เกือบไปแล้ว ตรงนี้ต้องเป็นลบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ครูก็ว่ามันผิดผิดแปลกๆนะ สี่เท้ายังดูพลาด และปราชญ์ยังดูพลั้ง และภาษาอะไรกับครูบอลอาจจะพลาดบ้างขออภัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นลบยี่สิบเอ็ดนะครับ ย้ายไป คนเก่งช่วยกันครับ ย้ายไปจากลบกลายเป็นบวก ตรงนี้ก็เหลืออะไรครับ ได้ สิบแปด วาย ยกขึ้นมาไว้ฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ ครูลบฝั่งซ้ายออกนะโอเค แล้วเขียนต่อเลยนะครับ นั่นหมายความว่าครูจะสลับที่ด้วยนะครับ สิบแปด วาย อยู่ขวา ครูจะไว้ทางซ้ายแทนนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบแปด วาย เท่ากับ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ย้ายใครไปครับ ย้าย สิบแปด ไป ช่วยกันครับ สิบแปด เดิมทีมันคูณอยู่ ย้ายไปกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นหาร หารด้วย สิบแปด นะครับ ครับพอได้ตัวนี้เรามาช่วยกันนะครับเพราะฉันใช้แม่เก้าตัดเลยเก้า สอง สิบแปด เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะครับ คำตอบก็คือได้ y จะมีค่าเท่ากับโห ด้วยความเบอร์รีบร้อนนะครับเป็นเก้าส่วน y ซะงั้น เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ได้อะไรก็จะได้เป็น y ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ เศษเก้าส่วนสองหรือคำตอบก็คือ สี่เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง จบแล้วนะครับนี่คือสมการรูปแบบที่สี่ทั้งหมดนะครับเอาละครับในคลิปสุดท้ายเรามาสรุปกันก่อนนะครับว่าวันนี้เราเรียนสมการรูปแบบที่สี่มีอะไรบ้างนะครับสมการรูปแบบที่สี่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือใช้หลักการที่พูดว่าคูณไขว้แลกใจกันโดยเราจะสังเกตนะครับว่าในแต่ละการทำตัวอย่างนะครับจะเน้นย้ำว่าจะพูดถึงอะไรครับเศษส่วนฝั่งละตัวอยู่ทางซ้ายหนึ่งตัวทางขวาหนึ่งตัวหรือพูดง่ายๆคือบ้านสองชั้น อยู่ฝั่งละหลังนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บวิธีการทำไงต่อก็คือให้ใช้การคูณไขว้ แลกใจกันพอคูณไขว้ปุ๊บ ก็จะต้องทำไงต่อครับแน่นอนถ้ามันเป็นก้อนให้เราใส่วงเล็บและเราทำการอะไรครับทำลายบ้านโจรซะพอทำลายบ้านโจรปุ๊บก็แก้สมการโดยการใช้สมการรูปแบบที่สองก็คือรวมมิตรพิชิตได้หลังจากนั้นครับเราก็ใช้สมการรูปแบบสุดท้ายคือรูปแบบที่หนึ่งในการย้าย ไปให้ใจโล่งๆแค่นี้เองครับนี่คือสมการรูปแบบที่สี่ ครูย้ำอีกครั้งนะครับสมการรูปแบบที่สี่เราจะใช้กันมากในเรื่องของการทำ อัตราส่วนครับหรือสมการที่มันพูดถึงเรื่องของสัดส่วน อะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของร้อยละด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ถึงเรื่องนั้นคือเรื่องอัตราส่วนแล้วก็ร้อยละครูจะเอาสมการรูปแบบที่สี่มาใช้ครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับครูอยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงก่อนนะครับ พวกเราครับ พวกเราคิดว่าถ้าเกิดใครสักคนอยู่ในคลิปนี้นะครับแล้วตั้งใจจะสอบเข้าที่ไหนสักที่หนึ่งหรือ มีแรงบันดาลใจอะไรกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับย้ำว่าเป็นสิ่งที่ดี ครูขอบอกก่อนนะครับว่า อะไรก็ตามที่เราตั้งใจทำ มันต้องมาจากเหตุที่ดีด้วยหรือพูดง่ายๆคือสมมติว่าเราอยากจะสอบเข้าสวนกุหลาบหรือเราอยากสอบเข้าโรงเรียนรัฐบาลอ่าอย่างเป็นหอวังบดินทร์เดชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรา ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ความหมายของมันคืออะไรหมายความว่าถ้าเราอยากสอบเข้าหอวังอยากสอบเข้าสวนกุหลาบหรืออยากสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้เราทำทุกอย่างเหมือนเดิมยังเล่นเหมือนเดิมยังนอนเหมือนเดิมยังกินเหมือนเดิมยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างแน่นอนครับถ้าเหตุไม่เปลี่ยนผลก็จะไม่เปลี่ยนด้วย นี่คือสิ่งที่มันสอดคล้องกันตามความเป็นจริงครับนั่นหมายความว่าถ้าเราทำทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้อ่านหนังสือเพิ่มเติมไม่ได้ติวอะไรมากขึ้นไม่ได้ทบทวนตำรายังเล่นเกมเหมือนเดิม เราก็จะสอบไม่ติดในสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะเข้าครับ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม ถ้าเราทำให้เหตุมันเปลี่ยน นั่นคือเราขยันมากขึ้น เราใส่ใจกับการเรียนมากขึ้น เราอ่านหนังสือมากขึ้น แน่นอนครับ เมื่อเหตุเปลี่ยนในทางที่ดี สุดท้ายผลหรือการสอบเข้าในโรงเรียนรัฐบาลที่มีชื่อเสียง ก็จะดีตามไปด้วย เอาละครับ อย่าลืมนะครับ นี่คือสิ่งที่ครูฝากไว้ เพราะฉะนั้นครับ ในวันนี้บอกตัวเองสิครับ ถ้าใครมาดูตอนนี้ตอนป หก บอกตัวเองสิว่า เฮ้ย เราจะสอบเข้าม หนึ่ง วันเนี้ยเราเปลี่ยนตัวเองให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วหรือยัง เอาละครับ นี่คือข้อคิดที่ครูฝากไว้นะครับ และเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองแล้ว อย่างน้อยวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนตัวเองมาดูคลิปที่ครูสอน เราก็ดีขึ้นแน่นอนครับ คำว่าดีขึ้นคือเข้าใจในคณิตศาสตร์มากขึ้นนั่นเอง ก่อนที่จะลากันนะครับ ติดต่อกันได้สองช่องทางเหมือนเดิม อันที่หนึ่งคือติดต่อทางผ่านทาง Facebook ครับ คือบอลติวเตอร์แมทนะครับ อันที่สอง สามารถติดต่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยได้ฟรีทางอีเมลนะครับ ก็คือ krubon dot sense at gmail dot com และย้ำนะครับ หลายๆคนเริ่มเข้าใจผิดนะครับว่า เฮ้ย ครูสอนแล้วครูเก็บตังค์หรือเรียกสมาชิกอะไรมาก ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าความรู้ที่ครูให้ในคลิปใน YouTube ทั้งหมด ตอนนี้วิดีโอมันมากกว่าร้อยวิดีโอแล้วนะครับ ทั้งหมดนั้นมีจุดประสงค์ให้อย่างเดียวคือ ครูจะเก็บไว้สอนลูกชายในอนาคตก็คือเซนนะครับ ตัว S ที่ย่อตัวหลังคำว่าครูบอลเนี่ยก็คือคำว่าเซนนะครับ ก็คือชื่อลูกชายครู แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าในปัจจุบันตอนนี้ ลูกศิษย์ครูหรือใครก็ตามที่อยากรู้คณิตศาสตร์มากขึ้น ได้รับความรู้ในส่วนนี้ไปอะครับ มันจะดีกว่าไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ครูทำไว้แค่นั้นเองนะครับ สิ่งที่ครูได้รับจากการที่ครูให้ความรู้ผ่านทาง YouTube นั่นคือความสุขครับที่ครูได้รับ ส่วนเราล่ะที่มาดูคืออะไร เราก็ได้ความเข้าใจกลับไปครับ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ตั้งใจเรียน และเหตุเปลี่ยนในทางที่ดี ผลก็จะเปลี่ยนในทางที่ดีด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า และตอนต่อไปจะเป็นสมการรูปแบบสุดท้าย นั่นคือสมการรูปแบบที่ห้า ซึ่งสมการรูปแบบนี้จะเจอในข้อสอบเข้าหลาย ๆ ที่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในสมการรูปแบบสุดท้ายหน้าตามันจะโหดร้าย หรือมันจะยากขนาดไหน แต่ครูบอกได้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วมันคณิตพิชิตได้ครับ ไว้พบกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ อย่าลืมไปร้องเพลงจำนวนเต็มด้วยนะครับ